โอเคค่ะ Good morning student grade T slash T ค่ะ
Good
Good morning,
Teacher.
ใจครูผมจะขาด เอาให้มันแบบเร็วๆหน่อยเราเป็น MEP นะคะ What day is today?
Today
Tuesday. How do you spell Tuesday? T U E S.
U S D Y.
อ่า very good ค่ะ อ่า โอเค What color is Tuesday?
Pink.
Pink. How do you spell pink?
P I N K.
P I
I N K.
N K โอเคไหมคะ Very good ค่ะ อ่าอ่าเด็กๆคะ listen to me ค่ะ Who likes pink? ใครชอบสี pink บ้างลูก Show hand ค่ะ มีไหมอ๋อ พี่จุ้ยชอบ อ๋อ หลายคนชอบ โอเค hands down ค่ะ โบนัส What color do you like ลูก
Pink.
Pink ชัญญาค่ะ What color do you like?
Purple.
อ่า purple ใช่ไหมคะ น้ำแข็ง What color do you like ลูก
Blue.
Blue ใช่ไหมคะ อ่ะ โอเค up to you เลยลูก ความชอบของเราแต่ละคนมันต่างกัน อ่ะ นักเรียนขา look at outside ลองมองข้างซ้ายข้างขวาของตัวเองสิลูก How is the weather today? วันนี้อากาศที่บ้านของเด็กๆเป็นยังไงบ้าง
It crowd. It is crowded.
Cloudy.
Sunny
And hot อ่ะ มีอะไรอีก นักเรียนขา our school ของเราของเราในตอนนี้นะลูก sunny and hot ค่ะ เมื่อวานนี้ฝนตกหนักมาก ๆ ในช่วง in the afternoon ค่ะ หนักมาก ๆ เช้านี้ค่ะ แดดจ้าแล้วก็ร้อนมาก อ่ะ โอเค พร้อมเนาะ say greeting กันพอให้รู้ว่าแต่ละคนเป็นยังไงบ้าง อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพนะลูก ทั้งฝนทั้งโควิด แบบว่ามาปะทะกัน ไม่รู้ว่าเราจะเลือก protect หรือว่าเราจะป้องกันอะไรก่อนหลังดี หลาย ๆ พื้นที่น้ำท่วมนะคะ มีบ้านใครน้ำท่วมไหมลูกไหน show hand ไหมฮะ อ่ะเพื่อนๆว่าไม่มีไม่มีใครยก ถ้าใครน้ำท่วมนะคะ หรือประสบภัยปัญหาอะไรที่เกี่ยวกับ
อยู่ที่บ้าน
ฝนหรือกับลมนะคะ นักเรียนแจ้งคุณครูบุ๋มได้เนาะอ่ะโอเค มาเข้าสู่เนื้อหาของเราในวันนี้ได้เลยนะคะ พร้อมแล้วเด็กๆปิดไมค์ถ้ามีคำถามเปิดไมค์ได้เลยค่ะอ่ะโอเคซาดีนปิดไมค์นะคะ This time นี้จะเป็นโซเชียลนะคะ by Teacher บุ๋มนะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะคะว่า Teacher บุ๋มนะคะ มีเนื้อหาแล้วก็ความรู้อะไรนะคะที่ continue ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะคะ ในวิชาสังคมนะ อ่ะโอเคค่ะ ตรงไหนเสียงดังปิดไมค์ได้เลยนะคะ โอเค ใน today นี้นะคะ วันนี้เราจะมีอยู่สอง topic ค่ะ จะมีอยู่สองเนื้อเรื่องที่เราจะต้องเรียนลูก เนื่องจากว่าเนื้อหาที่เอามาเรียนในวันนี้ค่อนข้างที่จะ short story ค่ะ เรื่องมันสั้นๆ teacher บุ๋มเลือกมาสองเรื่องในวันนี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมนะ follow teacher บุ๋มในหน้า แปดสิบแปด นะคะอ่ะโอเค เรื่องแรกในวันนี้ที่เราจะเรียนก็คือ บุคคลตัวอย่างของชุมชนและท้องถิ่นค่ะ โอเคนะ topic ที่สองก็คือ วันหยุดราชการเกี่ยวกับชาติและพระมหากษัตริย์ โอเคไหมคะ ทั้งสอง topic นี้จะเป็นอย่างไรนั้นอ่ะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ โอเคนะคะ เด็กๆคะ topic แรกของเราก็คือ บุคคลตัวอย่างของชุมชนและท้องถิ่นนะคะ เด็กๆ เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องชุมชน เกี่ยวกับเรื่องของของท้องถิ่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องใกล้ตัวนะคะ ในเรื่องของ Family หรือว่าเป็นเรื่องไกลตัวที่ท้องถิ่นหรือชุมชนที่เด็กๆอยู่ เด็กๆคะในแต่ละท้องถิ่นหรือชุมชนลูก เราจะมีบุคคลที่สำคัญที่ทำประโยชน์ให้แก่ท้องถิ่นของเราโอเคไหมคะ เช่น ใครบ้างคะคุณครูบุ๋มก็คือ ผู้ที่พัฒนาชุมชนให้เจริญก้าวหน้าลูก หรือเป็นผู้นำในการอนุรักษ์นะคะ สิ่งแวดล้อมในชุมชน หรือเป็นบุคคลที่อุทิศตน
เหมือนอาร์ โอวีเลยนี่
โอเคไหมคะ อุทิศตนหรือว่าเสียสละเพื่อชุมชนและสังคมนะคะ
โอเคค่ะ
ในการจะช่วยเหลือมอบสิ่งต่างๆให้กับชุมชนของเรานะคะ หรือว่าสังคมเช่น บริเวณไหนมีน้ำท่วมถูกไหมคะผู้นำของชุมชนอาจจะนำสิ่งของเหล่านั้นไปบริจาคหรือเป็นผู้เสียสละน้ำท่วมอ่ะเราไปช่วยกันโอเคไหมคะ
เอ้ย
อาจจะเป็นการแพ็คนะคะ ดินหินทรายนะคะ ไปช่วยแบบทำคันกั้นน้ำนะคะ ไม่ให้ไหลเข้าสู่ชุมชนของเรา หรือว่าในท้องถิ่นของเราโอเคไหมปีอ่าไม่ใช่ปีนี้ ชั้นประถมศึกษาปีที่สามของเรานะคะ จะเรียนนะคะ บุคคลตัวอย่างอยู่สองท่านด้วยกัน โอเคไหมเด็กๆสามารถปิดไมค์ได้เลยนะคะ ถ้าตรงไหนเสียงดังนะคะ ในระดับชั้นของเราจะศึกษาอยู่สองท่านด้วยกันท่านแรกอ่ามาทำความรู้จักซิคุณลุงชื่ออะไรนะคะ ท่านแรกก็คือนายประสิทธิ์เอี่ยมเชื้อค่ะ โอเคไหมอ่ะเอ๊ะคุณลุงประสิทธิ์เนี่ยเขามีเขามี background หรือว่าเขาเขาเป็นบุคคลตัวอย่างในชุมชนอย่างไรอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน เด็กๆคะดูหน้า แปดสิบแปด ตาม teacher บุ๋มนะคะ คุณลุงนะคะ คุณลุงประสิทธิ์เนี่ยเป็นชาวจังหวัดอะไรเอ่ยเด็กๆ จังหวัดอะไรคะ เปิดไมค์ค่ะ
สุราษฎร์ธานี
อ่า very good ค่ะชัญญา คุณลุงเนี่ย คุณลุงประสิทธิ์นะคะ เป็นชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีลูก คุณลุงเนี่ยเป็นผู้ทุ่มเทให้กับการดูแลรักษาธรรมชาติมาก โดยคุณลุงจะต่อสู้เรียกร้องนะคะ ให้เรือประมงลำใหญ่ หยุดใช้อุปกรณ์ที่ทำลายธรรมชาติลูก ต่อต้านการบุกรุกนะคะ ป่าชายเลน เพื่อจะทำนากุ้งของนาของของนายทุนนะคะ โอเคไหม จนกลับมาสมบูรณ์ดังเดิมได้ ยังไงคุณครูคุณครูบุ๋มเด็กๆคะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยเป็นจังหวัดที่อยู่ติดทะเลค่ะ เมื่ออยู่ติดทะเลเราก็จะมีป่าชายเลนลูก ป่าชายเลนคืออะไรคุณครูบุ๋ม เป็นป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์มากลูก สัตว์เล็ก สัตว์ใหญ่ สัตว์น้อยเขาก็จะอยู่อยู่บริเวณนั้นคือมันเรียกได้ว่ามันอุดมสมบูรณ์มาก แต่ว่าค่ะ มีนายทุนที่หัวใสหรือเห็นแก่ตัว อยากจะเปลี่ยนป่าชายเลนนั้นน่ะให้เป็นนากุ้งนะคะ คุณลุงประสิทธิ์เล็งเห็นแล้วว่าถ้าเป็นนากุ้งบริเวณสิ่งแวดล้อมบริเวณรอบๆตรงนั้นเนี่ยมันน่าจะเสียแน่ๆ เกิดน้ำเน่าเสียแน่ๆ คุณลุงก็มีการต่อต้านลูกเรียกร้องตลอดจนนะคะ วันหนึ่งเรียกร้องได้สำเร็จจากที่เขานายทุนจะทำเป็นนากุ้งไม่ได้แล้ว เราคัดค้านเราต่อสู้สุดชีวิตของเรา ก็กลับมาเป็นป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์ได้อีกครั้งหนึ่งเห็นไหมคะ นี่คือบุคคลตัวอย่างที่ที่ทำความดีนะคะ เพื่อชุมชนและท้องถิ่นของเรา อันต่อมาคืออะไรนะคะ อันต่อมาก็คือ คุณลุงเนี่ยเรียกร้องใช่ไหมคะ มีใครจะถามอะไรไหม อ่าไม่มีนะคะ ในเรื่องของของของป่าชายเลนที่ teacher บุ๋มพูดไปนะคะ แล้วก็มีชาวประมงค่ะ ชาวประมงนะคะ บางคนอย่างที่ครูบุ๋มบอกเห็นแก่ตัวนะคะ เลือกอวน เลือกแหตาถี่ๆตาถี่ๆคือยังไงลูก คือเล็กมาก สามารถจับสัตว์นะคะที่สามคุณครูบุ๋มบอกแล้วสัตว์ที่จะสูญพันธุ์ได้ พออยู่ในช่วงฤดูของการวางไข่หรือตัวฟักออกมาอ่อนๆนะลูก แล้วชาวประมงเนี่ยเอาแหหรือว่าอวนตาถี่ๆเนี่ยนะคะ ไปทำการประมงปุ๊บ เจ้าสัตว์เล็กสัตว์น้อยก็ติดมาในร่างแหเลยค่ะ เพราะฉะนั้นสัตว์มีโอกาสที่จะสูญพันธุ์ได้ คุณลุงก็เอาเลยค่ะ มีการต่อต้านแล้วก็เรียกร้องนะคะ ให้ชาวประมงว่าหยุดได้แล้ว หยุดการกระทำของท่านได้แล้ว ไม่เอาอวนนะคะ ไม่เอาอวนไม่เอาแหตาถี่ๆตาเล็กๆอะค่ะ ไปจับสัตว์ ก็สำเร็จอีกครั้งหนึ่งเห็นไหมคะทำให้บริเวณรอบๆที่คุณคุณที่คุณลุงประสิทธิ์อยู่นั้นเนี่ยนะคะ สิ่งแวดล้อมก็ดีชุมชน ชุมชนบริเวณนั้นนะคะ ก็มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น โดยการที่ไม่โดนนายทุนนะคะมามาทำลายสิ่งแวดล้อมในบริเวณนั้น โอเคไหมคะ นี่คือ เขาเรียกว่าอะไรนะ ประวัตินะคะ แล้วก็บุคคลตัวอย่างย่อๆนะคะ ของคุณลุงประสิทธิ์อ่ะอีกหนึ่งท่านค่ะ บุคคลตัวอย่างอีกหนึ่งท่านนะคะ ที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือ คุณลุงวิเชียรค่ะ มงคลเห็นไหมคะ หรือว่ามีชื่ออีกที่เราเรียกติดปากกันว่า หมอดินวิเชียร โอเคไหม ตอนนี้อยู่ที่หน้า แปดสิบเก้า ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่านะคะ เอ๊ะ คุณลุงวิเชียรเนี่ยเขาทำอะไรให้กับชุมชนและท้องถิ่นบ้าง และทำไมเราถึงต้องศึกษาคุณลุงทั้งสองท่านนี้ โอเคไหมอ่ะ เรามาดูประวัติย่อๆของคุณลุงนะคะ คุณลุงนะคะ คุณลุงวิเชียรเป็นชาวจังหวัดฉะเชิงเทราลูกหรือแปดริ้วนั่นเองใกล้ๆเราเลยนะคะ คุณลุงเนี่ยเป็นหมอดินอาสาประจำชุมชนลูก ได้มีการนะคะ ชักนำให้เกษตรกรในชุมชนเนี่ยหันมาใช้ปุ๋ยอินทรีย์ น้ำหมักชีวภาพ แทนการใช้ปุ๋ยเคมีนะคะ และก็ยาฆ่าแมลง ส่งผลให้สิ่งแวดล้อมในชุมชนกลับมาดีเหมือนเดิมอีกครั้ง นักเรียนขาคุณลุงเนี่ยได้รับฉายาว่าเป็นหมอดิน แสดงว่าคุณลุงจะได้ทุ่มเทแล้วก็อุทิศตนเนี่ยเกี่ยวกับดินล้วนๆเลย โอเคไหมคะ คุณลุงได้กล่าวเอาไว้ว่า เกษตรกรทุกคนฟังเรานะ อ่า บอกไว้ว่าเราควรที่จะลดละนะคะ เลิกการใช้สารเคมีนะคะ และหันมาทำเกษตรอินทรีย์เด็กๆงงไหมคะคุณครูบุ๋มขาปุ๋ยอินทรีย์หรือเกษตรอินทรีย์คืออะไรคะ เด็กๆขาคำว่าอินทรีย์มันคือสิ่งที่ได้มาจากธรรมชาติลูก ไม่มียาฆ่าแมลงหรือสารเคมีตกค้างใดๆทั้งสิ้น โอเคไหมคะ อย่างคุณลุงบอกว่าเราหันมาใช้ปุ๋ยอินทรีย์กันเถอะ ปุ๋ยอินทรีย์ทำมาจากอะไร ทำมาจากซากพืช เด็กๆนึกถึงที่มาจากธรรมชาติ โอเคไหมคะ ซากพืช ใบไม้นะคะ มูลสัตว์ทุกชนิด เด็กๆรู้จักมูลสัตว์ไหม อ่า ตรงไหนมีเสียงปิดดังปิดปิดไมค์นะคะ อ่า โอเคไหม ก็จะมีมูลสัตว์เสร็จแล้วนะคะ เอาวัตถุดิบที่เราได้จากธรรมชาตินั่นแหละ เอามาหมักลูก เอามาหมักให้ให้มันเข้ากัน แล้วก็กลายเป็นปุ๋ยอินทรีย์นั่นเอง คือทุกสิ่งอย่างเราได้มาจากธรรมชาติ โอเคไหมคะ ไม่มียาฆ่าแมลงนะคะ ไม่มีสารเคมีใดๆทั้งสิ้น คุณลุงบอกว่าเราหันมาใช้ปุ๋ยอินทรีย์กันเถอะ มาใช้เกษตรอินทรีย์กันแทนที่เราจะไปใช้ยาฆ่าแมลง สารเคมีต่างๆ พอเราฉีดนะคะ ไม่ว่าจะฉีดไปตามพืชผักผลอะไรก็แล้วแต่ มันจะมีสารตกค้างอยู่ที่สิ่งที่เราปลูกอะสมมุติเราปลูกมะม่วง เราอยากให้มะม่วงมันดกลูกโต เราใช้สารเคมีเร่งผลเร่งดอกเร่งทุกสิ่งอย่าง นักเรียนขาสารเคมีทุกชนิดจะตกค้างอยู่ในสิ่งที่เราอย่างเช่นมะม่วงใช่ไหมครูผมบอกก็ต้องมีตกค้างแน่นอน ถ้าเด็กๆไม่ล้างให้มันสะอาด แล้วเรากินเข้าไปลูก อือหื สารเคมีมันจะไปตกค้างในร่างกายของเรานะคะ แล้วทำให้อย่างที่บอกอาจจะเป็นสารก่อมะเร็ง หรืออาจจะเป็นโรคอย่างอื่นก็ได้ นี่คือสิ่งที่คุณคุณคุณลุงวิเชียรอันนี้ดีกว่าเนาะคุณลุงวิเชียรนะคะ มีการรณรงค์ให้เกษตรกรเนี่ยหันมาใช้นะคะ ปุ๋ยอินทรีย์หรือเกษตรอินทรีย์ โดยที่ไม่ใช้ยาฆ่าแมลง โอเคไหมคะ บุคคลทั้งสองท่านนะคะ เราจึงได้ให้เป็นบุคคลตัวอย่างที่ที่เราจะศึกษา นักเรียนพอพอครูบุ๋มเล่าจบแล้วนักเรียนได้อะไรบ้าง ได้อะไรบ้างลูก โอ้ยคุณครูขา
ได้ความรู้ครับ
จ๋า
เกี่ยวกับอะไรครับ ได้ความรู้ครับ
อ่าสดินบอกคุณครูบุ๋มครับหนูได้ความรู้เลย เกี่ยวกับเรื่องว่าเราจะต้องเราจะต้องแบบมีวิธีการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมยังไงเกี่ยวกับป่าชายเลนถูกไหมคะ เรามีวิธีการดูแลดินอย่างไร เราจะไม่ใช้ยาฆ่าแมลงยายาสารเคมีต่างๆ คุณครูบุ๋มอ่าถูกต้อง อันที่สองพอครูบุ๋มเล่าแล้วเออคุณครู คุณลุงทั้งสองคนเนี่ยความดีแบบอืมเดี๋ยวหนูจะเอาท่านเนี่ยไปเป็นตัวอย่างในการดำเนินชีวิต เป็นคนดี ถ้าเราอยู่ในสังคมลูก เราเห็นอะไรที่มันไม่ถูกต้อง มันไม่ใช่ เราสามารถทำให้มันถูกต้องแล้วก็ใช่ได้ แต่ไม่ใช่แบบนักเรียนขาจะต่อต้านแบบความรุนแรงได้ไหม ต่อสู้แบบฆ่ารันฟันแทงได้ไหมลูก ไม่ เราจะต้องใช้สติให้ได้มากเหมือนคุณลุงทั้งสองท่าน โอเคไหมคะ นี่คือบุคคลตัวอย่างของชุมชนทั้งสองท่านที่คุณครูบุ๋มเอามาให้เด็กๆ ได้เรียนในวันนี้นะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปคุณครูบุ๋มมีแบบฝึกหัดนะ อ่ะโอเค วันนี้เราได้รู้แล้วว่า อ๋อ หนูได้รู้จักคุณลุงประสิทธิ์ แล้วก็คุณลุงวิเชียร โอเคนะ อ่ะ ต่อมาค่ะ เด็กๆคะ ต่อมาให้เด็กๆเปิดหน้า ninety ค่ะ อ่า follow teacher บุ๋มเปิดมาที่เพจ ninety หรือหน้า เก้าสิบ อ่า เราเปลี่ยน เปลี่ยนอารมณ์นะคะ หน้า เก้าสิบ นะคะ จะเป็นเรื่องของวันหยุดราชการเกี่ยวกับชาติและพระมหากษัตริย์ ครูบุ๋มขาทำไมหนูต้องรู้ด้วยอะคะ ทำไมหนูจะต้องรู้ว่าวันไหนอะเป็นวันหยุดราชการที่เกี่ยวกับชาติและพระมหากษัตริย์ อ่า เด็กๆคะ วันหยุดราชการนะคะ เป็นวันที่มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นในประเทศไทยเราเลยนะลูก เพราะว่ามันเกี่ยวกับชาติและพระมหากษัตริย์ถูกไหม โดยเหตุการณ์สำคัญเหล่านี้จะมีความเกี่ยวข้องกับชาติ ศาสนา และก็พระมหากษัตริย์ของเรานะคะ โอเคไหม การศึกษาวันหยุดราชการที่สำคัญนี้จะทำให้เด็กๆรู้และเข้าใจว่านะคะ เอ๊ะ วันเนี้ยมันเป็นวันรัฐธรรมนูญเราจะปฏิบัติตนอย่างไรดีในวันนี้ซึ่งมันเป็นวันหยุดราชการที่เกี่ยวกับชาติและพระมหากษัตริย์โอเคไหมคะจะทำให้เด็กๆรู้และเข้าใจและปฏิบัติตัวให้ได้ถูกต้องในวันที่สำคัญที่ที่จะมาถึงโอเคไหมลูกแล้วก็อีกทั้งยังเด็กๆคะเวลาเป็นวันหยุดราชการเกี่ยวกับชาติและพระมหากษัตริย์เราจะมีการถ่ายทอดสดใช่ไหมคะจะออกสู่ทั่วโลกเลยค่ะจะสามารถถ่ายทอดออกนอกประเทศเราได้และคนต่างชาตินะคะคนต่างชาติหรือคนอื่นๆที่มองเกี่ยวกับประเทศไทยของเรา มันจะทำให้แบบเหมือนเป็นการสืบทอดลูกวัฒนธรรมและประเพณีที่ดีงามของไทยเราเนี่ยออกสู่ออกสู่ให้ต่างชาติได้ได้มองเห็นเกี่ยวกับประเทศไทยวัฒนธรรมที่ดีๆการไหว้ที่สวยงามการกราบที่อ่อนช้อยการใช้ภาษาไทยที่เป็นเอกลักษณ์ของไทยเราโอเคไหมคะอ่ะเราจะมาดูกันลูกว่าวันแรกนะคะวันแรกที่ที่ teacher บุ๋มเอามาให้ในวันนี้ก็คือวันหยุดราชการเกี่ยวกับชาติและพระมหากษัตริย์ที่เด็กๆจะต้องรู้นะคะ เช่นวันอะไรเอ่ยอ่ามาแล้วค่ะวันแรกนะคะก็คือ วันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชและวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ค่ะเอ๊ตรงกับวันที่เท่าไหร่นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะจะตรงกับวันที่หกเมษายนของทุกปีผ่านมาแล้วเนาะเราอยู่เดือนกันยาแล้วลูกผ่านมาแล้วจะตรงกับวันที่หกเมษายนของทุกปีลูกเป็นวันที่ชาวไทยนะคะน้อมรำลึกถึงวัน เสด็จขึ้นครองราชย์นะคะของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชหรือรัชกาลที่หนึ่งนั่นเองนะคะซึ่งทรงเป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีปฐมกษัตริย์คืออะไรปฐมกษัตริย์คือเป็นกษัตริย์องค์แรกค่ะรัชกาลที่หนึ่งในโลกเป็นพระมหากษัตริย์องค์แรกนะคะที่ปกครองนะคะแห่งราชราชวงศ์จักรีของเรารัชกาลที่หนึ่งนั่นเองตรงกับวันที่ เท่าไหร่คะ อ่ะเปิดไมค์ชัญญาวันที่เท่าไหร่คะ
วันที่หกเมษายน
วันที่หกเมษายนของทุกปีแต่ปีพศมันก็เปลี่ยนไปนะลูกแต่ว่าหกเมษาจะตรงกับวันอะไรนะคะปีพศอะไรเราก็ปล่อยไปตามกาลเวลาเลยค่ะแต่พอหกเมษายนปุ๊บจะเป็นวันอะไรคะ อ่า จะเป็นวันอย่างที่ครูผมบอกว่าวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเป็นวันที่เรานะคะน้อมรำลึกถึงท่านนั่นเองเป็นประถมกษัตริย์ก็คือเป็นกษัตริย์องค์แรกนะคะแห่งราชวงศ์จักรีอ่ะวันต่อมาค่ะวันหยุดราชการเกี่ยวกับชาติวันต่อมาก็คือ อ่ามาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะมองเห็นไหมลูก
ในหลวงรัชวัน
อ่า
วัน
วันฉัตรมงคลเด็กๆคะ
วันฉันมงคล
วันฉัตรมงคลนะคะ เป็นวันอะไรคะคุณครูบุ๋มอ่าวันฉัตรมงคลนะคะจะตรงกับวันที่สี่พฤษภาคมค่ะผ่านมาแล้วโอเคไหมคะของทุกปีเป็นวันที่รำลึกนะคะนึกถึงพระราชพิธีบรมราชาภิเษกนะคะขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสุนทรมหาวชิราลงกรณลูกหรือรัชกาลที่สิบของเรานั่นเองโอเคไหมคะจะตรงกับวันที่สี่พฤษภาคมหรือวันฉัตรมงคลนั่นเอง อ่าโอเคค่ะมาต่อเลยนะคะมาต่อนะวันหยุดราชการที่เกี่ยวกับชาติและพระมหากษัตริย์อีกวันหนึ่งนะคะก็คือ มาแล้วอ่านให้ถูกนะ
วันพ่อแห่งชาติ
ค่ะอ่า วันเฉลิมพระชนมพรรษานะคะพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสุนทรนะคะมหาวชิราลงกรณนะคะ วันนี้จะตรงกับวันที่ ยี่สิบแปดกรกฎาคมของทุกปีค่ะหรือเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของรัชกาลที่สิบนั่นเองโอเคไหมคะ อ่ะโอเควันต่อมา อ่าวันต่อมานะคะจำได้ไหมวันแม่แห่งชาติของเราที่เราทำการมอบให้คุณแม่นะคะลูกเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษานะคะสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะหรือวันแม่แห่งชาติ Mother Day นั่นเองนะคะจะตรงกับวันที่สิบสองค่ะสิงหาของทุกปีนะคะโอเคไหมเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ของเรานั่นเอง อ่ะโอเคค่ะวันต่อมาที่เด็กๆจะต้องรู้ในในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามทับสามนะคะก็คือ วันคล้ายวันสวรรคตนะคะของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรลูกมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชโอเคไหมคะจะตรงกับวันที่สิบสามตุลาคมของทุกปีเดือนหน้าแล้วนะคะเด็กๆจะเป็นวันที่เราน้อมรำลึกนึกถึงรัชกาลที่เก้าของเราใช่ไหมคะที่สวรรคตในวันที่สิบสามตุลาคมเราจะต้องมีการจัดกิจกรรมในวันนี้จัดอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูในสไลด์ถัดไปพร้อมกันนะคะอ่าวันต่อมานะคะที่เกี่ยวกับชาติและพระมหากษัตริย์ก็คือ วันปิยมหาราชค่ะ จะตรงกับวันที่เท่าไหร่เอ่ยนะคะ จะตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมของทุกปีค่ะ เดือนหน้า เดือนหน้าจะมีวันสำคัญนะคะ เกี่ยวกับชาติเราวันแรกเลยก็คือวันวันคล้ายวันสวรรคตของรัชกาลที่เก้าใช่ไหมคะ วันที่ สิบสาม ตุลา แล้วก็จะมีอีกหนึ่งวันคือ ยี่สิบสาม ตุลานะคะ จะเป็นวันปิยมหาราช เป็นวันคล้ายวันสวรรคตนะคะ ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านั่นเอง มีสองวันแล้วนะเดือนหน้า เกี่ยวกับชาตินะคะ และพระมหากษัตริย์ อ่า อีกหนึ่งวันต่อมาค่ะก็คือวันรัฐธรรมนูญ โอเคไหมคะ วันรัฐธรรมนูญก็คือ อ่าจะตรงกับวันที่สิบธันวาของทุกปีลูก โอเคไหมคะ เป็นวันที่ชาวไทยน้อมรำลึกนึกถึงนะคะ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดลูก ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะคะ พระราชทานรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ก่อนหน้านี้นะคะ ก่อนหน้าที่เราจะเปลี่ยนมาเป็นรัฐธรรมนูญ ประเทศไทยของเรานะคะ ปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ลูกนะคะ เป็นเหมือนพ่อปกครองลูกนะคะ พอมาถึงรัชกาลที่เจ็ดนะคะ พระองค์ก็พระราชทานรัฐธรรมนูญให้คนไทยได้ใช้กันนั่นเอง เราจึงให้วันที่ สิบ ธันวาคมของทุกปีเป็นวันรัฐธรรมนูญนั่นเอง กฎหมายสูงสุดของประเทศไทยของเรานะคะ อ่ะโอเค พร้อมนะ นี่คือเป็นวันราชการนะคะที่เกี่ยวกับชาติและพระมหากษัตริย์ มีวันอะไรบ้าง อ่ะทบทวนค่ะ ทุกคนพร้อมแล้วเปิดไมค์ พร้อมแล้วเปิดไมค์ที่เชื่อบุ๋ม explain more แล้วค่ะ เด็กๆน่าจะเข้าใจ อ่ะ มีวันอะไรบ้างคะ พร้อมแล้ว Who is girl ก่อนค่ะ ผู้หญิงขา ผู้หญิงตอบคำถามที่เชื่อบุ๋มมีวันอะไรบ้างคะที่เป็นวันสำคัญเกี่ยวกับชาติของเรา วันแรกเลยคือ
วันแม่
วันอะไรค่ะก็ได้ลูกที่เป็นวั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 นหยุดราชการ วันอะไรคะเนี่ยบุ๋มขึ้นอยู่หน้าเดสก์ท็อปเลยผู้หญิงสู้ได้ไหมนี่
พ่อค่ะ วัน
อ่าผู้หญิงเงียบเลย วันรัฐธรรมนูญใช่ไหมคะอ่าบอยบอยมีวันอะไรบ้างลูกไหนยกตัวอย่างสิคะบอย
วันวันพ่อแห่งชาติครับ
วันพ่อแห่งชาติ very good ซาดีนอะไรอีกลูก
วันแม่แห่งชาติครับ
อ่าวันพ่อวันพ่อแล้วก็มีวันแม่ใช่ไหมคะอ่ะโอเค very good มาเรามาเข้าสู่กิจกรรมของเราค่ะ เด็กๆคะกิจกรรมมาแล้ว พร้อมแล้วเด็กๆ prepare notebook ขึ้นมาค่ะ เด็กๆ prepare notebook ขึ้นมา finish already แล้วนะคะ เด็กๆสามารถแคปหน้าจอหน้านี้เอาไว้เป็นกิจกรรมค่ะ โอเคไหม เราจะถามตอบในสไลด์ให้ finish already ค่ะ เด็กๆเสร็จแล้วก็ส่ง teacher บุ๋มได้เลยนะคะ ถ้าคนไหนไม่ทันแคปหน้าจอเอาไว้ในโทรศัพท์ของตัวเอง หรือถ้าจะเป็นคอมพิวเตอร์นะคะ เด็กๆกดหน้า Windows แล้วก็ Print Screen พร้อมกันนะคะสองปุ่มนะอ่ะข้อที่หนึ่งพร้อมนะคะ การศึกษาประวัติและผลงานของบุคคลตัวอย่าง มีผลดีต่อตนเองอย่างไร ครูบุ๋มถามตอนที่คุณครูบุ๋ม explain เสร็จใช่ไหมคะเด็กๆขาทำไมเราต้องศึกษาคุณลุงทั้งสองท่านด้วยอ่ะเพราะว่าอะไรซาดินบอกว่าคุณครูครับหนูได้ความรู้เยอะเลย หนูเห็นเห็นเห็นคุณค่าของการทำความดี ต่อไปหนูจะหมั่นทำความดีให้เหมือนกับคุณลุงทั้งสองท่าน โอเคไหมคะ หนูจะเอาความดีของคุณลุงทั้งสองท่าน มาใช้ในการดำเนินชีวิตของหนู โอเคไหมคะ อ่าเด็กๆเขียนได้เลย ข้อที่สองวันหยุดราชการเกี่ยวกับชาติ และพระมหากษัตริย์มีวันอะไรบ้าง teacher บุ๋มให้เด็กๆเลือกแค่สี่วันค่ะ โอเคไหมคะ เลือกอ่ะ one two three four นะคะ four day ค่ะ เอาแค่สี่วัน โอเคไหมนี่คือกิจกรรมของ teacher บุ๋ม อ่าโอเค ถ้าเด็กๆคนไหนคุณครูบุ๋มหนู วันวันสำคัญที่เกี่ยวกับชาติและพระมหากษัตริย์ชื่อยาวมากเลย เด็กๆคะมี textbook นะคะอ่ามี textbook เด็กๆเปิด textbook ได้เลย แล้วก็เขียนคำตอบนะคะ ให้ teacher บุ๋มเป็นการรีวิวค่ะ เป็นการทบทวนตัวเองแล้วก็ประเมินตัวเองด้วย ว่า teacher บุ๋ม explain แล้วเด็กๆเข้าใจไหมโอเคนะคะสองข้ออ่ากดได้เลยค่ะ writing now ลูก อ่า ได้ไหม น่าจะได้ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะมีอยู่สอง topic ด้วยกันก็คือบุคคลตัวอย่างนะคะที่อยู่ในสังคมแล้วก็ท้องถิ่นของเรา ถูกไหมคะ อันที่สองก็คือ วันหยุดราชการเกี่ยวกับชาติและพระมหากษัตริย์ โอเคนะคะ หวังว่าคลิปนี้เด็กๆจะได้รับความรู้นะคะ แล้วก็เข้าใจเพิ่มมากขึ้น นอกจากการนอกจากนอกเหนือจากการที่จะอ่านหนังสืออย่างเดียวแล้วนะคะครูบุ๋มก็ได้สรุปย่อๆนะคะ มาให้นักเรียนได้ได้ศึกษาในวันนี้ โอเคค่ะสำหรับ this time นี้นะคะ Teacher บุ๋ม say goodbye นะ บ๊ายบายค่ะ See you again in the afternoon นะคะ.